สวัสดีครับอ่าวันนี้ขอโอกาส อ่าเปิดตัวแนะนำแผงโมเดลใหม่ของทางร้านนะครับ ก็คือเป็น จากค่าย Jinko Solar นะครับ แผงเกรด tier one นะครับ เหมือนกันคล้ายๆเกรดไล่เลี่ยกันเลยกับ LONGi Solar นะครับ แต่ตัวนี้เอามาให้ลองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวกล้องเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ตัวนี้เป็นอ่า bifacial นะครับ bifacial คือรับแสงสองด้านนะครับ รับแสงสองด้านเลยนะครับ แล้วก็เป็น mono ตัวใหม่นะครับ ดูเซลล์สวยนะครับ mono ตัวใหม่นะครับ เป็น black sheet นะครับ black sheet ก็คือเป็นใสนะครับ แผ่นใส อ่า แผ่นใส เป็น half cut cell นะครับ ก็โมเดลที่เอามาให้วันนี้เป็นตาอ่า สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ก็คือด้านหน้าเนี่ยรับแสงผลิตไฟได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ด้านหลังเพิ่มให้อีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คืออ่าค่อนข้างจะพิเศษนะครับสำหรับแผงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกัน เห็นนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น เป็น black sheet นะครับ เป็นโป่งๆแบบนี้นะครับ ก็คือ มีเซลล์อยู่ข้างหลังนะครับ สามารถรับแสงข้างหลังได้นะครับ ก็เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับ อ่า โอเค ไปต่อเลย อ่า ก็มาดูอ่ารายละเอียดของแผ่นนะครับ นี่สแตมป์มาที่ junction box เลยนะครับ Jinko นะครับ อ่า Jinko nameplate อ่า ชัดเจนนะครับ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า อ่า Tiger Model นะครับ ต้อนรับปีเสือเลยนะครับ ทางร้านนำเข้ามา อ่า Serial Number นะครับ เช็คได้เลยแผ่นแท้ มีทุกแผ่นต้องสกรีนมานะครับ เอาสกรีนมามี Data Sheet อ้างอิงชัดเจนนะครับ ตัวแผ่น ก็เป็นงานแรกนะครับที่เอามารีวิวให้ที่หน้างานนะครับมา อ่าอำเภอเดชอุดมนะครับ แผ่นใหญ่ท่วมหัวนะครับ ใหญ่มาก busbar อยู่ที่เดี๋ยวนับดูพร้อมกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า busbar นะครับ เก้า busbar ก็เดี๋ยวลองน้ำให้ชมนะครับ ก็วันนี้จะลงลงคู่กับตัวไอ Handuro High Volt นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบสี่จุดห้า คิว นะครับ บ่ออยู่ตรงนู้นนะครับนะที่ตั้งขาไว้นะครับ ก็ลงปั๊มเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวอ่ารอชมน้ำกันนะครับ อ่ะตัวปั๊มนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ สิบสี่จุดห้า คิว High Volt ตัวใหม่นะครับ เดี๋ยวลงให้ชมนะครับ บ่ออยู่ ตรงนู้นนะครับ บ่อ ก็เป็นบ่อเก่านะครับ ก็หย่อนประมาณสักเจ็ดท่อนยี่สิบแปดเมตรนะครับ เตรียมน้ำ ทำนาปังนะครับ ก็เริ่มทดสอบน้ำกันนะครับ เป็น อ่า ตัวนี้เป็นบ่อ ห้า นิ้วนะครับ เราลงปั๊มที่ ยี่สิบเจ็ด เมตรนะครับ ตอนนี้ท่อ สอง นิ้วนะครับ สิบสี่จุดห้า คิว นะครับ แผงนะครับก็จะแปลกๆหน่อยนะครับ วันนี้เป็น Jinko สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับ Bifacial นะครับ น้ำออกแรงดีนะครับ แรงดีเลย น้ำเป็นลำเลย นะครับ ท่อสองนิ้วยังพุ่งเป็นลำนะครับ น้ำ ปั๊มเดิมเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ ตัวนั้นนะที่เรารื้อขึ้นนะครับ ก็ ค่าไฟเดือนละเก้าร้อยนะครับ วันนี้ยกออกนะครับนี่ทำนานะครับนี่ ทำนาปังอยู่นะครับ อยู่ ในเขตอำเภอเดชอุดมนะครับ สวยงามครับ สวยงาม Jinko นะครับ ดูน้ำนี่ก็คือ ปริมาณน้ำนี่ใกล้เคียงกับ LONGi Solar เลยนะครับ ดูจากการพุ่งนะครับ แนวการพุ่งของน้ำนะครับนี่ เท่าๆกับ Jinko เลยนะครับ อ่า อ่า อ่ะแผง เดี๋ยวตัดมาดูที่ control นะครับ ตอนนี้ที่ผลิตได้นะครับ นี่วัตต์อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด วัตต์นะครับ โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดสาม อ่ากระแสอยู่ที่ แปดจุดห้าศูนย์ แอมป์นะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ สามพัน กลับไปดูที่วัตต์ วัตต์นี้ไม่ธรรมดานะครับ ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์เลยทีเดียวนะครับ ก็เฉลี่ยน่าจะแผ่นละประมาณ อ่า สามร้อย เกือบ สี่ร้อย วัตต์นะครับ ที่ผลิตได้นะครับ โอเค ก็เป็น control ของ High Volt นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ รับไฟได้ สี่ร้อยสามสิบ โวลต์นะครับ ก็คือ High Volt ตัวใหม่นะครับ กับแผง Jinko ตัวใหม่นะครับ งานแรกของศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์ ดูน้ำดูน้ำ เป็นลำนะครับ พุ่งเป็นลำ อ่ะ ก็หัวใจหลักของโซลาร์เซลล์นะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือแผงนะครับ เพราะแผงเป็นต้นทางในการรับแสงนะครับ เพราะฉะนั้น แผงดี ปั๊มดี บ่อดี น้ำรับประกันดีแน่นอนนะครับ ดีแน่นอน ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ อ่ามีชื่อเสียงนะครับ ไล่ๆใกล้เคียงกับ LONGi ก็คือ Jinko Solar นะครับ วันนี้เอามาให้ทีมงานตามคำเรียกร้องของ เอฟ ซี นะครับ ไบโซ Bifacial นะครับ รับแสงสองด้านนะครับ นี่ นี่ รับแสงสองด้านนะครับ อ๋อ
นะนี่ยังถูกจับ
สวยงามสวยงาม
เรื่องนี้คือ
ตัวนี้เป็นเทคโนโลยี black sheet นะครับก็คือแผงจะโปร่งใสแบบนี้นะครับนี่ อ่านี่เห็นไหมอันนี้อยู่ดูด้านล่างนะครับโปร่งใสเลย ก็ ช่วยในการรับแสงได้นะครับด้านล่างแผงนะครับรับแสงได้ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ด้านหน้าก็รับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่ด้านหน้าแผง อ่า อันนี้เพิ่งจัดวางนะครับยังไม่ได้ล็อกนะครับ ตัวนี้เซลล์จะเป็นริปปอนทรงกลมนะครับเป็นเทคโนโลยี Tiling นะครับ อ่า ที อาร์ เพื่อเพิ่มพื้นที่การรับแสงนะครับ อ่าลวดลายก็จะแตกต่างจาก LONGi อยู่นะครับ เก้า busbar เหมือนกัน จากค่าย Jinko นะครับ
ไปดีจะเห็นดีนะ
ห่วงเหงาเว้ยเขา ห่วงเหงาเลย เอาบังไฟมาอีกว่าท่านบังหนึง นกมาอีกแล้วว่าท่านมันมาซ่อมเขาปูน
เบื้องน้ำเราเป็นยังไงพ่อ
เออ
ครับตัวยืมเข้ามาที่ไหน
ไปยืนเข้ามาผมว่าเป็นการหนักเลย
วะกับไฟฟ้าเดี๋ยวตัวไหนแห้งกว่า
ไฟฟ้าก็ก็ ตัวนี้มันแห้งตัวน้อยแต่มันบอกแบบแห้งเนาะ
ตัวนี้แห้งกว่าไฟฟ้าเห็นป่ะ
ในเต็มที่ไม่แห้งก็ไปฝ่ายอยู่แล้ว
เออ
อืม
ตัวนี้กลุ่มแห้งคือกันแห้งแต่ว่าออกบอกเต็มท้อคือกัน
เอาเต็มท่อแต่ว่าบ่พุ่งคือตัวนี้เนาะ
เออหมดถึง
ตัวนี้สิบสี่จุดห้าคิว
อืม
แต่ว่าน้ำนี่เปิดมาสักพักหนึ่งก็ยังนิ่งอยู่บ่แผ่วนะ
เนี่ย
ครับน่าจะบ่มีปัญหาลอกเรื่องบ่
ตั้งเมืองมันไหลอยู่นี่จักชั่วโมงเขาบ่หูว่าเนาะ
แม่นจากนี้ฮอดแรงซื้อว่าสิเมื่อนี่เบิ่ง อันโอเคน้ำบ่แข็งบ่แห้งบ่ขาดกับ สวยนะบ่นี่เฮ็ดหน้าเพิ่มในรถ
ชอบเลย แล้วแต่ว่าคือใจ
ว่านแล้วบ่แปลงนั้น
ย่างย่าง
ไถไว้ซื่อ
ก็ว่าเลยละปีก็ว่า
บ่ เดี๋ยวสักพักนึงพอมันดับเครื่องมันดับเมื่อเขาจะเปิดขึ้นไหม
สนใจ ครับ
เวลาเขาปิดเขาจะปิดแล้วเปิดเลย
แมน
ให้นี่พอมันดับปุ๊บนะครับเปิดขึ้น
รอรอ รอให้มันอันนี้ก่อน
ยกขึ้นปุ๊บโอเค
ครับอ่าเข้าใจโอเคเลย
เรียบร้อยไปไป
ลูกก็ยังหูจักคุณล่ะ
เพิ่นทำทาสีดยาเพิ่นสั่งงัวไปหาของเพิ่น
อืม เออมันสิไปเว้า
เอ้ยมันสิไปบอกย่ำเมาว่าโอ้ได้ผลเว้ยมันก็สิว่าแม่นบ่ล่ะ
อืม มันดูละลูกให้ยักษ์นั่นว่ะ
ก็งานติดตั้งนะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับพร้อมส่งมอบนะครับก็เป็นโมเดลใหม่ของทางร้านนะครับก็คือ Jinko Solar นะครับ Tiger Model และเป็น Bifacial นะครับก็คือรับแสงสองด้านในแผ่นเดียวกันนะครับขนาด สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับก็ งานติดตั้งทดสอบน้ำนี่โอเคนะครับไฟแรงน้ำดีนะครับ ก็ จบได้สวยๆนะครับงานวันนี้อ่า ก็ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับทาง ตำบล บัวงามนะครับบัวงามอำเภอเดชอุดมนะครับก็จองคิวล่วงหน้ากันมานะครับวันนี้เข้ามาติดตั้งให้เรียบร้อยเป็นโมเดลใหม่ของทางร้านนะครับก็สำหรับท่านที่สนใจนะครับงานติดตั้งคุณภาพแผง Tier One จากค่าย Jinko LONGi ซีโรฟิล์มนะครับก็ทักทายที่ศาสตราบุญโซลาร์เซลล์นะครับบรรยากาศหน้างานวันนี้นะครับเป็น ทำนาปังนะครับนี่อย่างที่เห็นนะครับ ก็ขอบคุณ แฟนคลับนะครับที่ให้โอกาสได้ทดลองแผงตัวใหม่นะครับ Jinko Solar ขอบคุณมากๆครับพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับสวัสดีครับ ต้องมอบเรียบร้อยนะครับงานมือนี้อยู่เดชอุดมเนาะเดชอุดมอุบลราชธานีนะครับก็ ขอบคุณทางพ่อสมรนะครับมือนี้ พ่อสมานพ่อพ่อสมาน ครับผมเรียบร้อยงานโอเค